สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว สวัสดีครับ คุณยายคุณตาช่องจินตนา Channel ครับ สวัสดีหน่อยเร็ว ไลก้าสวัสดีครับ ไลก้า ไลก้าครับ ลุกขึ้นมาลูกลุกมา ตัวนี้ให้โชคดีดีด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีทางช่องจินตนา Channel ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องหมดทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีครับก่อนลูก โชกุนสวัสดีครับ โชกุน โชกุนหันหน้ามาหน่อยลูก โชกุน ครับ สวัสดีครับ เอ้า ไปไหน ขอฝากพี่น้องในเด้อค่ะ ผู้ที่เป็นเซียนเลขเซียนคำนวณต่างๆ หรือว่าเลขมีที่มาแต่ละงวดแต่ละงวดนะคะบ่ว่าสิเป็นไทยหรือลาว ฝากเข้ามาทางช่องจินตนา Channel นำในเด้อค่ะ จะได้แบ่งปันให้พี่ให้น้องนำที่มีน้ำใจอยากแบ่งปันมากะติดต่อจินตนาได้ทางช่องเด้อค่ะ พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ผู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเลขหวย อยากให้พี่ให้น้องเฮาถืกนำกันค่ะ แบ่งปันกันไปเนาะให้พี่ให้น้องเฮาได้มีอยู่มีกินด้วยความหวังของคนที่เพิ่นหวังจะถูกหวยสิแหมค่ะพอมีรายได้ไปมื้อมื้อหนึ่งค่ะพี่น้อง เชิญติดต่อเด้อค่ะ จินตนาจะเอามาแนะนำให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มา61 615ค่ะงวดที่แล้ว เพิ่นก็ตัดเลนเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็เลยไปขอต่อ ขออีกเทื่อหนึ่งถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็สิมีงวดต่อไปค่ะ พี่น้องลองติดตามลองเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าภูมิเพิ่นได้มาเพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปันเฮาพ่อเสริฐค่ะ เพิ่นให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเป็นร่างทรงสิแหมค่ะเพิ่นก็ได้มาเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นได้มาแล้วงวดนี้เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปัน ให้พี่ให้น้องได้เห็นนำค่ะเทื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่น้อง เป็นของที่บ่แน่บ่นอนบางที่ดวงเฮามีเฮาก็อาจสิได้นำเพิ่นเนาะลองเบิ่งค่ะ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2567มื้ออื่นค่ะ เป็นวันพฤหัสพร้อม เลขเพิ่นไปเอามื้อวานค่ะพี่น้อง เพิ่นไปเอามาเมื่อวานนี่ เพิ่นได้มาเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้จินตนาว่าเอาแบ่งพี่แบ่งน้องนำเด้อ งวดที่แล้วได้อยู่พ่อว่า ก็เข้า 61 ค่ะ งวดที่แล้วนะเพิ่นไปตัดเล่นเอา ก็ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะ เลขไอ้สามตัวนะคะ 705 ให้พี่น้องตัดเล่นบนล่างนำค่ะ อันนี้บ่แม่นเลขคำนวณค่ะ เป็นเลขเพิ่นนั่งขอภูมิเจ้าที่ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เสียสละเวลาไปเนาะค่ะ มื้อนี้ไฟดับค่ะพี่น้อง ไฟฟ้าเขามาเปลี่ยนเสาไฟก็เลยได้มานั่งอยู่หน้าบ้าน เสียงรถผ่านไปผ่านมา ขอโทษเด้อค่ะ เสียงรบกวน อาจสิได้ยินเสียงผู้เว้าบ่ชัดปานใด ฝากช่องจินตนา Channel นำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง จินตนา Channel เป็นช่องใหม่ หาแนวทางใหม่พี่ให้น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะ